ทำไมสวัสดีครับมาแล้วครับเจมาโตะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ของขายนะครับ แต่ว่าก็มีของแบบเกือบฟรีด้วยก็คือตู้ diamond ใหม่นั่นเองนะครับที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ของเต็มเลยนะครับ ก็มีทั้งชุดเก่าแล้วก็มีทั้งชุดใหม่ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกก่อนละกันนะครับ อันแรกก่อนละกัน ความจริงวันที่ 24 เนี่ย หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีของมาแบบ ลืมๆนะครับ ความจริงก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง 2 กล่องนะครับ มีตู้โกแล้วก็ตู้ diamond ด้วย แต่ว่าตู้โกเนี่ยวันนี้ยังไม่เอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า patch ยังไม่อัพนะตู้โกมันชุดของ patch ใหม่ก็เลยยังไม่มี ส่วนตู้ diamond เนี่ยวันนี้เอามาให้ดูแล้วนะครับ ก็เริ่มกันที่ อะไรก่อนดีอะเยอะ เอาที่กล่องก่อนละกันนะครับ กล่องนี้จะมี2กล่องด้วยกันนะครับ กล่องแรกก็จะมาขายตั้งแต่วันที่ปุ๊บ เอาหาย 24 ถึง 6 นะครับ กล่องที่2ก็มาพร้อมกันเลย 24 ถึง 6 นะครับ มี2กล่องด้วยกัน โอ้ ของเยอะเชียว ขอก๊อปมาใหม่ครับ นะครับ กล่องแรกเนี่ยจะเป็นกล่องเกี่ยวกับชุด ส่วนกล่องที่2เนี่ยจะเป็นกล่องที่เกี่ยวกับตัว ดวงตา ดวงตานะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ดูยากจังอ่ะ ขอก๊อปแป๊บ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  ขอก๊อปแป๊บแป๊บ ก็อันนี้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 โอเคอยู่ด้วยกันครบจบนะ เริ่มที่กล่องแรกก่อนนะกล่องแรกก็จะเป็นกล่องเกี่ยวกับชุดนะครับ ซึ่งก็มีชุดเด็ดๆอยู่นะครับ1 2 2ชุด ความจริง2ชุดกับอีกนิดนึงนะเป็น3ชุดแล้วกัน แล้วก็จะมีตัว ปืนด้วยนะครับ ซึ่งตัวปืนเนี่ยก็จะเป็น M1873 หรือว่าเป็นปืนพกนะครับ ตัวนี้ ไหนวะ นี่ 1873 นะครับ ที่มีชื่อว่า Icy Bone นะ อันนี้เอา Ice Bone นะครับ ที่ใส่อยู่ก็บวกแม่นยำกับระยะนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน กล่องนะครับ กล่อง Token Box กล่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าจะมีชุดเด็ดๆอยู่2ชุดด้วยกันนะครับ เรามาดูที่ชุดแรกกันก่อนดีกว่า ความจริงชุดนี้ก็ เมื่อก่อนก็ไม่ถูกนะ แต่แบบก็กลับมาแล้วรอบนี้นะครับ ฮึบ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  ระดับ Purple Plus จะมี2ตัวด้วยกัน แล้วก็ระดับสีทอง1ตัว ใช่ไหมปั๊บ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  Purple Plus 3ตัว เรา Purple Plus กัน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว เหมือนจะเลย เลย ไปเลยมา เลยแกะ <coughs> เลยแกะ เฮ้ย อยู่ไหน เหมือนจะเลยแกะ หาครับ หาครับ อ๋อ อันนี้ก่อนแล้วกัน สีม่วงก่อนแล้วกัน นี่นะครับ Red Vermilion ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่แบบคุ้มค่ามากนะครับ แบบโอ้โห ใส่ สวยทุกส่วนนะ ตัวนี้ซื้อไปนี่ไม่ต้องกลัวเสียดายตังค์แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวกล่องคอสตูมเนี่ยมันจะ ลดราคาด้วยนะ ปกติมันกล่องละ12 เพชร แต่ว่า 5 วันแรกเนี่ยจะลดเหลือ 6 เพชรนะครับ ก็ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ จำกัดกล่องแหละนะครับ ไม่ได้แบบลด6เพชร ตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะ เสื้อกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากก็หมวกนะ อย่างที่บอกไปว่าสวยทุกอย่าง นี่ดูอย่างเสื้อ กางเกง รองเท้า เห็นไหมรองเท้าก็สวย ผ้าปิดปากก็เท่ เนาะ แล้วก็หมวกก็เท่นะครับ อันนี้คือชุดที่1ที่อยากจะ เน้นให้ดูนะครับ ต่อมาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดระดับสีม่วงนะครับ Purple Plus ม่วงบวก อันนี้ก็เท่นะครับ เป็นชุด ผู้ชายเหมือนกัน มีหน้ากาก มีหมวก อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ นี่ชุดนี้นะครับ Dank Devil นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปก็เท่เหมือนกันนะครับ part นี้ก็จะมี 5 ชิ้นเช่นเดียวกัน เสื้อน่ารักเปล่า กางเกงก็เท่นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตาปีศาจเห็นไหมเป็นตาปีศาจ รองเท้านะมีฟันอยู่ข้างหลัง หน้ากากก็เท่ตัวนี้หน้ากากจะเป็นเขี้ยวปีศาจ แล้วก็หมวก แต่หมวกอันเมื่อกี้รู้สึกเท่กว่า หมวกนี้เฉยๆนะอันนี้ก็คืออันที่2 แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดที่อยากเน้น นะ เพราะเป็นชุดใหม่ อยู่ ประมาณ แถวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ แถวๆเนี้ยฮึบฮึบอยู่ไหนวะ ฮึบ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 อ้าวหาไม่เจอ อันนี้นี่ชุดใหม่นี่ นี่จะเป็นชุดที่แบบเหมือนการผสมกันระหว่าง พลังงานสีน้ำเงินกับพลังงานสีแดงนะครับมี6ชิ้นตัวนี้ หมุนให้ดูไกลๆ ป๊าบหมุนให้ดูไกลๆป๊าบ อันนี้พาเสื้อนะใครที่ชอบแนวหุ่นยนต์ก็อาจจะชอบใครที่ไม่ชอบก็คงไม่ชอบซึ่งพี่ไม่ชอบโอเคจบ กางเกงนะครับมาพร้อมผ้าคลุมเหมือนเป็นแบบพวกนักวิทยาศาสตร์ซุปเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยนี่รองเท้า ผ้าปิดปาก ทรงผม แล้วก็การแต่งหน้านะครับการแต่งหน้าจะเป็นลาย ใครชอบก็ซื้อแต่พี่ไม่ชอบพี่ก็จะไม่ซื้อ นะครับนี่คือกล่องที่1นะครับส่วนกล่องที่2เนี่ยก็จะมาวันที่24ถึงวันที่6เหมือนกันนะครับแล้วก็ราคากล่องละ <coughs> โอ้ตะกี้บอกผิด กล่องนี้กล่องละ12เพชรลดเหลือ6เพชร3วันแรกนะครับส่วนกล่องลายเพนเนี่ยหรือว่ากล่องตาเนี่ยจะราคา9เพชรลดเหลือ5เพชร5วันนะครับซึ่งของเด็ดในกล่องนั้นความจริงก็ มีอันเดียวก็คือตาสายฟ้านะครับ Lightning Eye ดวงตาอัศนีนั่นเองใครที่อยากได้ก็ไปเปิดกล่องนู้นหาเอาได้นะครับอย่างอื่นคงไม่รีวิวเพราะมันก็เป็นลายเพนที่แบบ อาจจะแบบไม่ได้ ดังขนาดนั้นนะ ก็หลักๆอันนี้นะครับ ส่วน ตู้นะครับตู้ไดมอนด์รอบนี้นะครับก็อยู่กันยาวๆตั้งแต่วันที่24ไปถึงวันที่17 April หรือว่า17 เมษายนนั่นเองนะซึ่งของใหม่เนี่ยก็จะมี เป็นปืน MP40 นะครับ MP40 ระดับ Purple นะครับ ชื่อว่า Gusto Fianer ตัวนี้นะครับบวกระยะ2 magazine 1ลดความเร็วในการ reload เท่ดีนะครับลายมันดูแบบ e-sport อย่างเงี้ยนะ ส่วนอื่นนะครับก็ยังมีอยู่ในตู้ไม่ใช่มีแต่ปืนนะครับใครที่ยังอยากได้ชุดนะครับ ในตู้นี้ก็ยังมีชุดอยู่ซึ่งชุดที่อยู่ในตู้ก็มีอีก <coughs> 4 ชุดด้วยกันนะครับ โอ้เยอะเลยเป็นระดับ Purple Plus ทั้งหมดนะครับก็ หาแป๊บ อันนี้นะครับ Neo Evergreen ให้ดูแบบเร็วๆแล้วกัน แล้วก็มี ฮึบฮึบฮึบ นี่ Lotus Blader นะครับ มี Magma Bionicon นี่ชุดผู้ชายอันนี้คล้ายๆแบบพี่ดิวจาก Street Fighter เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับ แม่สาวหัวพังร็อก ตัวนี้ ก็สี่ชุดนี้ก็อยู่ในตู้เหมือนกันแล้วก็มีปืนเข้าไปด้วยนะครับใครที่อยากได้ก็เก็บตัวฟรีไปหมุนก็ได้หรือว่าใครอยากเติมหรือว่าซื้อร้านค้าของความมืดไปหมุนได้ก็ตามใจนะครับนี่ก็พรุ่งนี้นะครับ มีมาแต่ว่าตู้โกก็มีนะตู้โกก็มีของฟรีก็มีแต่ว่าเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับอันนั้นเดี๋ยวเราอัปเดต patch สักนิดนึง สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube TikTok IG ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บาย